สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มาพ้อกับผมคือเก่าคือก่อนนะครับผมกับช่องลอง รู้ ดูเที่ยวมื้อนี้เฮากลับมาอยู่ในฉากแบบแปลกใหม่เนาะครับผมปกติก็จะเป็นในป่าในดงไปเนาะครับแต่มื้อนี้เฮามาแบบฉากในบ้านกันมื้อนี้ผมสิมีเรื่องน่าสนใจอิหยังสิมาเว้าให้พี่น้องฟังเดี๋ยวเฮามาติดตามกันเลยครับ มื้อนี้ก็สิเว้าหลายเป็นพิเศษนิดนึงเนาะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมขอใส่ภาษาไทยในการเว้าเนาะครับผมมาพบกันในวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำการเปรียบเทียบนะครับระหว่างเห็ดแตรดำนะครับผมหรือที่เรียกว่า Sort Trompetsvamp ในภาษาเดนมาร์กนะครับผมแล้วก็ Tragkatedral นะครับผมหรือว่าเห็ดดำที่คนไทยเราหลายๆคนเนี่ยเรียกกันนะครับผมเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าเห็ดทั้งสองชนิดนี้นะครับผมเห็ดชนิดไหนจะเป็นเห็ดที่ชนะใจผมเงื่อนไขนี้นะครับเราก็จะมีการให้คะแนนในหัวข้อต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความสวยงามความอร่อยนะครับแล้วเราจะมาดูกันเป็นข้อๆนะครับว่าเห็ดทั้งสองชนิดนี้ใครจะชนะใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับหลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเห็ดสองชนิดนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับว่าเห็ดทั้งสองชนิดนี้เนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ
เรามาเริ่มกันที่เห็ดดำขาเหลืองกันเลยครับ Tragkantarell นั้นเป็นชื่อในภาษาเดนมาร์ก ส่วนอังกฤษนั้นจะเรียกกันว่า Yellow Foot ตรงตัวเลยครับ เพราะขาของเขาจะมีลักษณะสีเหลือง มีดอกเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตร ตรงกลางจะลึกเป็นกรวงลงไปที่ขา ส่วนขาจะมีสีเหลืองหรือน้ำตาล ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่แยกย่อยได้อีก ใต้ดอกจะมีครีบหยักคล้ายเส้นเลือดจากปลายดอก โค้งตามดอกจนถึงโคนดอก และหยุดตรงรอยต่อระหว่างดอกและขา เห็ดดำขาเหลืองนี้จะเกิดช่วงปลายฤดูร้อน ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน เกิดได้ทั้งในป่าสนและป่าบีชทั่วไป ปีไหนที่มีฝนชุกจะพบเห็ดชนิดนี้เยอะมากเป็นพิเศษครับ Store Trompetsvampe หรือเห็ดแตรดำใหญ่นี้จะไม่มีดอกและครีบดอก ถึงแม้ส่วนที่บานออกจะคล้ายหมวกเห็ดก็ตาม ส่วนข้างนอกจะมีสีเทาถึงดำ และส่วนข้างในของแตรบานออกตรงปลาย และหยักไม่กลม จากลักษณะเฉพาะตัวที่มีสีดำและรูปแตรอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เห็ดชนิดนี้ไม่มีตัวเหมือน และค่อนข้างจำง่าย และปลอดภัยในการเก็บนะครับ เห็ดแตรดำใหญ่จะเริ่มเก็บได้ตั้งแต่เดือนกันยายน และสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนเช่นกันครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับที่จะมาเปรียบเทียบว่าเห็ดแตรดำกับเห็ดดำนะครับผมใครจะเป็นคนชนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เรามาเริ่มในหัวข้อแรกนะครับก็คือว่าเห็ดชนิดไหนที่หนังสือนะครับผมเขาจะให้คะแนนเยอะกว่ากันนะครับผมเขาก็จะให้เป็นดาวมานะจากดาวหนึ่งถึงดาวสามนะครับผมเห็ดอร่อยที่สุดเนี่ยเขาจะให้มาสามดาวนะครับผมแล้วก็เรียงลำดับความอร่อยลงมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูในหนังสือกันนะครับว่า ในหนังสือเนี่ยเขาจะให้เห็ดแตรดำแล้วก็เห็ดดำเนี่ยกี่ดาวนะครับแอนแอนแอนเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนเลยนะครับ โอ้ถ้าทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะต้องตกใจแน่นอนว่าทำไมหนังสือเขาให้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มจากเห็ดดำก่อนแล้วกันครับผมเขาให้ สองคะแนนนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับไหนล่ะนี่ตรงนี้ครับผมเขาจะให้เป็นรูปหม้อมานะครับผมสองหม้อก็คือว่าได้สองคะแนนไปนะครับ แล้วเรามาดูเห็ดแตรดำกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมอยู่ข้างๆกันเลยนะทุกคน เขาก็ให้มาสองดาวเหมือนกันทุกคนแสดงว่าเห็ดทั้งสองนี้หนังสือเขาให้ความอร่อยอยู่ที่สองดาวในสามดาวนั่นเองหรือสองหม้อ <laughs> นะครับผมเอาเป็นว่าคะแนนนะครับผมเราให้ไป หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับผมคะแนนต่อไปนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาวัดจากผมแล้วแหละว่าผมจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับจากประสบการณ์ที่ผมกินทั้งสองเห็ดชนิดนี้มาแล้วก็ไปหาทั้งสองชนิดนี้มานะครับข้อต่อไปนะครับก็คือ กลิ่นของเขานะครับว่าผมจะชอบกลิ่นของเห็ดแตรดำหรือว่าเห็ดดำมากกว่ากันนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
อืม อันนี้คือกลิ่นสดๆนะครับยังไม่ทำอาหารนะทุกคน
อืม มันจะให้กลิ่นแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้กลิ่นน้อยกว่านะทุกคน
เอาจริงๆ
ถ้าผมจะให้กลิ่นนะครับว่ากลิ่นอันไหนที่ น่าจะอร่อยมากกว่ากันโอเคถ้าเป็นกลิ่นสดนี่นะครับผมผมให้ ผมให้เห็ดชนิดนี้ละกันเพราะว่าผมคิดว่ากลิ่นของเห็ดดำนะครับมันจะแรงไปหน่อยนะครับผมมันจะเป็นมันจะกลิ่นเหมือนแบบสาบสาบนิดนึงครับผมแต่ว่ากลิ่นอันนี้มันจะอ่อนกว่าเพราะฉะนั้นแล้วให้เห็ดดำนำไปก่อนเลยครับข้อต่อไปนะครับผมข้อนี้ก็คือ ความสวยงามนั่นเองครับผมความสวยงามเนี่ยผมว่าไม่บอกก็น่าจะรู้นะว่าผมจะให้เห็ดชนิดไหนผมก็คงจะให้เห็ดแตรดำนะครับผมเห็ดแตรดำเนี่ยเขาจะมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือคล้ายๆกับแตรปี๊ดถ้าเป่าได้ก็คงจะเป่าแล้วเนี่ย <laughs> แต่เป่าไม่ได้นะทุกคน อันนี้ออกเป็นสีน้ำตาลนิดหน่อยนะทุกคน ซึ่งกายภาพของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปได้นะครับผม จาก จากพื้น พื้นเพของเขาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีดำ ดำแบบดำเมี่ยงเลยครับ ดำเป็นถ่านเลยครับผม เพราะฉะนั้น อันนี้ให้คะแนนเห็ดแตรดำ ต่อไปนะครับผมเป็นความยากง่ายในการหาเห็ดทั้งสองชนิดนี้นะครับผม ระหว่างเห็ดแตรดำกับเห็ดดำนะครับผม เห็ดชนิดไหนที่โอกาสที่จะหาเจอเนี่ยง่ายกว่ากันนะครับผม สำหรับประสบการณ์ของผมแล้วนะ ก็อยากจะบอกว่าเห็ดทั้งสองนี้เนี่ยผมก็หาได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับผม แต่เห็ดที่ผมคิดว่า หลายๆคนถ้าเกิดจะไปหาเนี่ยเห็ดชนิดไหนที่หาได้ง่ายกว่ากันนะครับผม ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ เห็ดดำนะครับผม เห็ดชนิดนี้นะครับผมจะหาค่อนข้างได้ง่ายกว่านะ แล้วก็มีอยู่ค่อนข้างทั่วไปมากกว่านะครับผม มากกว่าเห็ดแตรดำ เห็ดแตรดำเขาจะเกิดเฉพาะที่นะครับ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะไปอยู่ในที่รกร้างนะครับ ที่มีป่าทึบ มีป่าหญ้าขึ้นอะไรเงี้ยครับผม เขาจะชอบไปอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะครับผม ส่วนเห็ดชนิดเนี่ยเขาจะอยู่ที่เป็นแบบเป็นแปลนมากกว่าครับผม ก็คือว่าที่ที่ไม่ค่อยเรไม่ค่อยรกนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นผมให้เห็ดดำนะครับผม ให้คะแนนไปเลย ต่อไปนะครับผมในเรื่องของการเก็บรักษานะครับผม เห็ดทั้งสองชนิดนี้นะครับจะมีความคล้ายกันก็คือว่าสามารถที่จะตากแห้งก็ได้นะครับ เอาไปผัดก่อนหรือว่าเอาไปลวกก่อน แล้วก็เอาเข้าช่องฟิตนะครับผม แล้วก็ระยะระยะเวลาในการที่จะทำให้เห็ดทั้งสองชนิดเนี่ยแห้งก็ใช้ระยะเวลาพอๆกันนะครับผมเห็ดแตรดำเนี่ยเขาอาจจะใหญ่กว่านะครับผม แต่ว่าด้วยลักษณะของ ความที่เขาเนี่ย เป็นเห็ดที่ไม่ค่อยดูดน้ำนะครับผม แล้วก็มันก็อาจจะหนาอยู่แต่ว่ามันความหนาเนี่ยก็ไม่หนามากนะครับผม ทำให้ตากได้ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับผม ส่วนเห็ดชนิดนี้เนี่ยก็อาจจะแห้งเร็วกว่านิดนึงนะครับผม แต่ว่าการเก็บรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเห็ดทั้งสองชนิดเนี่ยผมให้เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วให้คะแนนทั้งสองเห็ดนี้เท่าๆกันครับ มาถึงความสะดวกในการประกอบอาหารนะครับ ว่าเห็ดทั้งสองชนิดนี้เนี่ยเวลาเราเก็บมาสดๆเนี่ยอะไรที่ทำความสะอาดง่ายกว่ากัน ผม คิดว่าให้เห็ดชนิดนี้นะครับ เห็ดดำเพราะว่าหนึ่ง ต้นของเขาเนี่ยเขาจะเป็นต้นเดี่ยวๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือมีลำต้นแล้วก็มีดอกนะครับผม ซึ่งสามารถคัดแยกได้ง่ายนะครับผม แต่บางทีนะครับเห็ดดำเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นมาเป็นต้นๆอย่างนี้นะทุกคนเขาจะแบบคดเคี้ยวเลี้ยวคดครับ ยิ่งดอกที่เขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะดอกหยักหยอกหยิก ไม่รู้อันไหนเป็นลำต้น ไม่รู้อันไหนเป็นดอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เห็ดชนิดเนี่ยเวลาเราเอามาทำความสะอาดมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้นะครับความง่ายในการนำมาประกอบอาหารนะครับผมก็ให้ตัวนี้ไปเลยนะครับ เห็ดดำครับผม ต่อไปนะครับผมความหลากหลายในการนำมาประกอบอาหารนะครับ หมายความว่านำเห็ดสองชนิดนี้นะครับผมมาทำอาหารอะไรได้บ้างนะครับผมต้มผัดแกงทอดทำซอสทำอะไรเงี้ยครับผมจริงๆแล้วเห็ดสองชนิดนี้ทำได้คล้ายๆกันมากครับ คล้ายๆกันแทบจะแยกไม่ออกเลยครับผมว่าเอาไปทำอะไรเพราะว่าด้วยความที่เนื้อของเขามันคล้ายๆกันนะครับผมดอกขนาดเท่าๆกันนะครับแต่ดำเนี่ยอาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับแต่เห็ดที่ผมจะให้คะแนนมากที่สุดนะครับคิดว่าผมให้เห็ดดำนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีด้วยความที่เขาเป็นสีดำทุกคนมันจะจำกัดอ่า อ่าความน่ารับประทานลงไปนิดนึงเวลา ก็คือแล้วแต่คนชอบนะครับหลายคนอาจจะชอบชอบที่มันดำมันทำให้สีมันแบบจัดจ้านนะครับผมอันนี้ก็ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะดูไม่สวยในอาหารสักเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นสีค่อนข้างจะดำนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อจำกัดของการนำไปทำอาหารเนี่ยก็เลยมีอยู่มากกว่านิดหน่อยนะครับผมถ้าเทียบกับเห็ดดำนะครับผมฉะนั้นให้คะแนนเห็ดดำไปอีกแล้ว <laughs> เรามาพูดถึงรสชาติกันดีกว่านะครับทุกคนว่ารสชาติของเห็ดทั้งสองชนิดนี้เนี่ยที่ผมกินเวลาเอามาทำอาหารแล้วรสชาติอันไหนจะดีกว่ากันนะครับผม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคะแนนที่ผมให้นะครับก็คือเห็ดแตรดำนั่นเองครับผมทำไมผมถึงให้เห็ดแตรดำใช่ไหมครับความอร่อยผมว่าผ่านกรรมวิธีประกอบอาหารแล้วเนี่ยเห็ดแตรดำเนี่ยเขาจะให้รสชาติที่ค่อนข้างจะกลมกล่อมมากกว่าให้รสชาติที่ ถึงพริกถึงขิงมากกว่านะครับก็คือเขามีรสชาติมากกว่านั่นเองเห็ดชนิดนี้ก็ได้คะแนนตรงความอร่อยรสชาติดีไปครองครับ ลำดับต่อไป ความยืดหยุ่นความกรุบกรอบความ เหนียวหนึบของเห็ดทั้งสองชนิดนี้นะครับผมจะให้ ใครนะครับผมระหว่างเห็ดแตรดำกับเห็ดดำนะครับผมจริงๆแล้วเห็ดทั้งสองชนิดนี้เนี่ยผ่านกรรมวิธีการประกอบอาหารเนี่ยนะครับผมเขาจะให้ความกรุบนะครับความกรอบเวลาเราเคี้ยวทุกคนคิดถึงเห็ดโคลนเห็ดปลวกปลวกบ้านเรานะครับผมขาของเห็ดปลวกจะประมาณไหนนะครับผมอาจจะเหนียวเหนียวกว่านิดหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันจะออกแบบแบบเวลาเคี้ยวมันจะกรึบกรึบมันจะแบบกรุบกรุบนะครับผมกรุบกรอบพูดง่ายๆเนาะเห็ดทั้งสองชนิดนี้ก็เป็นประมาณนั้นเลยครับผมจะให้ความความ หนึบจะไม่เละนะครับผมมันจะให้ความกรุบกรอบอร่อยมากนะครับแต่ว่าเห็ดชนิดไหนที่ให้ความกรุบกรอบเหนียวกว่ากันนะครับผมผมก็ต้องยกให้เห็ด ชนิดนี้เลยครับผมเพราะว่าเขามีความหนามากกว่าแล้วก็ความเหนียวความเหนืดของเขาเนี่ยมันจะมันจะอร่อยกว่าทุกคนจะเคยกินแหละเส้นก๋วยเตี๋ยวที่บางเส้นมันจะหนึบหนึบเหนียวเหนียวจะให้อารมณ์แบบนั้นนะครับผมกับเส้นก๋วยเตี๋ยวบางเส้นที่มันอาจจะแบบเละนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันแบบเหนียวนุ่มใช่ไหมครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยครับเพราะฉะนั้นคะแนนจุดนี้เนี่ยก็ให้ตรงนี้ไปเลยเห็ดแตรดำครับ หน้าตาของอาหารนะครับผมเวลาเราทำอาหารออกมาแล้วหน้าตาเขาออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมจริงอยู่ที่ผมบอกว่าข้อจำกัดของเห็ดดำหรือว่าเห็ดแตรดำนี้นะครับผมอ่ามันจะมีอยู่ที่สีของเขาใช่ไหมครับผมแต่คิดไปคิดมานะทุกคนเวลาสีดำมันจะไปช่วยทำให้มันตัดกับสีของผักสีของอาหารอย่างอื่นนะครับผมซึ่งอาหารที่มีสีดำนี่ค่อนข้างจะน้อยนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสีเนี่ยมันจะเด่นออกมาเลยนะครับสีดำเนี่ยแต่เรามาพูดถึงในเรื่องของอะไรที่น่ารับประทานมากกว่ากันเอาอย่างนี้ละกันผมก็ตัดสินยากอยู่ว่าจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแล้วแต่อาหารแล้วแต่เมนูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงรักพี่เสียดายน้อง ให้ใครดีอะถ้าอยู่ในสภาพของไข่เจียวนะครับผมไข่เจียวอันไหนจะสวยกว่ากันใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะกลมกลืนไปกับ ไข่เจียวใช่ไหมครับส่วนอันนี้เนี่ยมันจะให้สีดำมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วผม ให้อันนี้ละกันทุกคนเห็ดแตรดำครับ และแล้วเราก็มาถึงข้อสุดท้ายนะทุกคนข้อนี้ก็จะเป็นการตัดสินแล้วว่าเห็ดชนิดไหนจะชนะนะครับผมระหว่างเห็ดแตรดำกับเห็ดดำนะครับผม ข้อสุดท้ายเนี่ยเราให้หัวข้อว่าราคาของเห็ดชนิดไหนที่แพงที่สุดนะครับผมผมได้เข้าไปสำรวจดูตลาดการขายของอ่าทั้งสองเห็ดนี้นะครับผมจริงอยู่ว่าการขายของสอง สองเห็ดนี้ไม่ใช่เป็นเห็ด ที่เขาขายกันทั่วไปนะครับด้วยความที่ว่ามันหาได้ยากนะครับผมมันปลูกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการขายเนี่ยก็จะมีอยู่จำกัดนะครับผมเห็ดชนิดนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าหาได้ง่ายกว่าเห็ดชนิดนี้นะครับผมในร้านอาหารเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเห็ดแตรดำนี้มากกว่าก็หมายความว่ารสชาติอร่อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วราคาของเห็ดแตรดำเนี่ยจะมากกว่าราคาของเห็ดดำนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว คะแนนข้อนี้ก็ต้องยกให้เจ้าเห็ดแตรดำไปครองครับผม ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าคะแนนของเห็ดชนิดไหนนำหน้ากันนะครับผมทุกคน เอาละครับเราก็สรุปเป็นข้อๆมาให้แล้วนะครับคะแนนเนี่ยจะไปอยู่กับเห็ดชนิดไหนนะครับผมผมก็ได้แยกเป็นข้อๆให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมถึงจะยังไงก็ตามนะทุกคนเห็ดทั้งสองชนิดนี้เนี่ยก็เป็นเห็ดที่ค่อนข้างจะหาได้นะครับผมในประเทศเดนมาร์กแล้วก็จริงๆมันเกิดในทั่วยุโรปแหละนะครับผมขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยนะครับบางคนอาจจะโชคดีเจอเห็ดแตรดำบางคนอาจจะเจอเห็ดดำมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วแต่แล้วแต่ความโชคดีของแต่ละคนแต่ก็ถือได้ว่าเป็นสองเห็ดที่ค่อนข้างจะ popular นะครับผมหรือว่าเป็นที่นิยมสำหรับคนที่รักในการเก็บเห็ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมศึกษาเห็ดทั้งสองชนิดนี้นะครับผมใครชอบเห็ดชนิดไหนก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับที่ให้คะแนนไปก็เป็นคะแนนสำหรับผมเองนะครับผมไม่ใช่เป็นคะแนนจากหนังสือหรืออะไรใดๆนะครับผมแล้วข้อต่างๆที่ผมยกมาเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ผมเก็บแล้วก็ กินมาด้วยตัวของผมเองนะครับผมสำหรับใครชื่นชอบแบบไหนเราก็ไม่ว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงจุดนี้นะครับผมและหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับผมนะครับแล้วอยากให้ผมเปรียบเทียบเห็ดชนิดไหนกับเห็ดชนิดไหนอีกนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะครับว่าเห็ดสองชนิดที่ทุกคนอยากให้ผมเปรียบเทียบนั้นเห็ดชนิดไหนจะเป็นเห็ดที่เอาโล่ชนะไปครองนะครับยังไงก็ติดตามในคลิปต่อไปวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับผมแล้วพบกันกับช่องลองรู้ดูเที่ยวในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>
All it is, we create infinite figure eight. Every we remain infinite figure eight. All it is, we create infinite figure.